ครับก็วันนี้นะครับพามาชมนะครับสภาพนะครับ หลังชนนะครับเมื่อวานของเจ้าเพชรแดงนะครับ เนี่ยก็ สภาพนะครับ ก็เจ็บอยู่นะครับผมแต่ ไม่ถือว่าสาหัสนะครับผมก็ นะครับเมื่อวานนะครับก็ได้วัดนะครับก็ ของเขาก็เก่งนะครับเก่งจริง นะครับ ก็เป็นไก่ที่ชน นะครับกระแทกหัวสูงดี นะครับ ก็ สภาพนะครับยังหล่อยัง แข็งแรงนะครับยังสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ ไม่เฉานะครับไม่มีอาการหนักมากมายนะครับเนี่ย ก็ฝากติดตามกันนะครับผมเจ้าเพชรแดงนะครับ เมื่อวานก็ ทำให้เห็นหลายๆอย่างนะครับ หนึ่งจิตใจนะครับ สองเบอร์แข้งความคมนะครับตีละเอียดไว นะครับ แล้วก็ มานะครับตำหนินิดนึงก็คือ เรานะครับ แข็งไม่เท่าเขานะครับผม นะครับการ การเบียดเบียดลูกเบียดเบียดไปนะครับเขาเป็นตัวแข็งกว่านะครับเป็นตัวแข็งแรงกว่า นะครับก็อย่างว่าคือ มันด้อยกว่าเขานิดนึงนะครับแต่ ผ่านไฟนี้แล้วนะครับผมไม่กลัวนะครับต่อไปก็ไม่กลัวแล้วครับผม เนี่ยครับรอบหน้าก็ถือว่าตีผมยากนะครับตีผมยากนะครับก็ฝากติดตามนะครับผม นะครับเจ้าเพชรแดงนะครับ ก็ ยังสดสมบูรณ์แข็งแรงนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับเจ้าเพชรแดงตัวนี้นะครับ รอบหน้ามีอะไรดีๆแน่นอนนะครับผม เนี่ย